ทำนายฝันว่ารถชน เป็นลางบอกเหตุดีหรือร้าย พร้อมเลขนำโชค มีใครเคยฝันว่ารถชนบ้างไหมคะ แน่นอนว่าอาจจะมองเป็นการฟาดเคราะห์ก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นการตีความความฝันก็มีทั้งลางดีและไม่ดี มาดูคำทำนายฝันว่ารถชนกันดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ ถ้าใครฝันว่ารถชน หรือฝันว่าขับรถชนคน และอยากรู้ว่ามีความหมายว่ายังไงบ้าง นี่คือมาถูกทางแล้วค่ะ จริงๆ ต้องบอกว่าการทำนายฝันอารมณ์คล้ายๆ กับการดูดวงเหมือนกันนะคะ เพราะถ้าดีเราก็จะอินกับความฝันนั้นๆ แต่ถ้าทำนายฝันออกมาไม่ดี เราจะเริ่มคิดมากว่ามันจะยังไงดีนะ แน่นอน วันนี้เราเลยเอาคำทำนายฝันว่ารถชนมาฝากทุกคนค่ะ ไปดูกันต่อเลยดีกว่า ว่ามีเรื่องไหนดี และเรื่องไหนต้องระวัง พร้อมเลขเด็ดเอาไปเสี่ยงโชคกันต่อได้เลยค่ะคำทำนายฝัน ถ้าฝันว่ารถชนกันแบบปกติ ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเป็นพิเศษ นอกจากนี้จะตีความได้ว่า ช่วงนี้กำลังเดือดเนื้อร้อนใจเข้ามาในชีวิต อาจจะเป็นเรื่องงาน เงิน ความรัก หรือปัญหาสุขภาพเล็กๆ น้อยๆ ได้หมดเลย ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะสร้างความรำคาญใจให้เราได้ระยะหนึ่ง ฉะนั้นจะทำอะไรก็ควรวางแผนให้ละเอียดรอบคอบกันสักหน่อย ได้จะดีเลยค่ะ ฝันว่ารถชนควรมีเลขเด็ด 2 กับ 4 เลขนำโชค 82 24 284 442 ฝันว่ารถชนตัวเองคำทำนายฝัน ต้องบอกว่าคนที่ฝันว่ารถชนตัวเอง และมีคนดูอยู่รอบข้างเหมือนในหนังล่ะก็ เป็นลางเหตุบางอย่างค่ะ เหมือนภาพนิมิตล่วงหน้าว่าในอนาคตอาจประสบปัญหาไม่ทางใดก็ทางหนึ่งได้ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับครอบครัว อาจมีการทะเลาะเบาะแว้งที่รุนแรง ถึงขั้นไม่เผาผีกันเลย ซึ่งสิ่งที่เราทำได้จะเป็นกาวใจที่ประสานสมาชิกครอบครัว ให้รักกันกลมเกลียวเหมือนเดิม ฝันว่ารถชนตัวเองควรมีเลขเด็ด 9 กับ 5 เลขนำโชค 95 55 959 569 ฝันว่าขับรถชนคนอื่น คำทำนายฝัน หลายๆ สำนักมักจะทายตรงกันกับความฝันนี้ว่า หากฝันว่าขับรถชนคนอื่น จะต้องมีเรื่องให้เสียเงินอย่างแน่นอน ซึ่งสาเหตุจะมาจากคนใกล้ตัว อาจเป็นเพื่อนสนิทหรือคนในครอบครัวก็เป็นไปได้หมดเลยค่ะ เพราะงั้นให้ระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายไว้สักหน่อยเผื่อต้องเสียทรัพย์ก้อนโตในอนาคต ดังนั้นช่วงนี้แนะนำให้ประหยัดไว้จะดีค่ะ ฝันว่ารถชนด้านหน้าคำทำนายฝันสำหรับคนที่ฝันว่ารถชนด้านหน้าเข้าจังๆ และเป็นตัวเราเองที่ต้องรับแรงกระแทกจากความรุนแรงในอุบัติเหตุ ตีความได้ว่าสุขภาพช่วงนี้อาจจะมีเรื่องเจ็บป่วย ถึงขั้นล้มหมอนอนเสื่อได้เลย อีกทั้งยังไม่ได้ความเจ็บป่วยธรรมดาเท่านั้น แต่อาจทำให้เสียทรัพย์ไปกับการรักษาจำนวนมากด้วย ฉะนั้นขอให้ระวังเรื่องของสุขภาพให้ดี อย่างน้อยๆ ถ้าเกิดเจ็บตัวก็จะได้ไม่ต้องรักษานานนั่นเอง ฝันว่ารถชนด้านหน้าควรมีเลขเด็ด 7 กับ 5 เลขนำโชค 75 77 755 575
ฝันว่ารถชนด้านข้าง คำทำนายฝัน ถ้าฝันว่ารถชนแต่ถูกชนด้านข้าง สามารถตีความได้ว่าจะเกิดปัญหาขึ้นในครอบครัวแบบที่ไม่ทันตั้งตัว อาจเป็นเรื่องของมรดกทำให้เกิดการโต้เถียงรุนแรงทำให้ไว้ใจใครไม่ได้ แม้แต่คนที่เรารักก็ตาม เขาอาจจะกลับมาแทงจากข้างหลังของเราได้เสมอเลยค่ะ เป็นไปได้ให้สงบคำรอดูเชิงไปก่อนที่จะลงมือทำอะไร อย่าให้คนอื่นเดือดร้อน ไม่งั้นปัญหาต่างๆ จะวนกลับที่เราอีกทีแน่นอน ฝันว่ารถชนด้านข้าง ควรมีเลขเด็ด 1 กับ 8 เลขนำโชค 18 21 158 881 ฝันว่ารถชนด้านท้ายคำทำนายฝัน ฝันว่ารถชนท้ายแต่ไม่มีความเสียหายหนักๆ เป็นไปได้ว่าช่วงนี้มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายยิบย่อยพอตัว อาจมีสาเหตุมากจากตัวเราเองที่ไม่หักห้ามใจซื้อของไม่จำเป็นมากจนเกินไป แน่นอนว่าด้วยคำว่าของมันต้องมี ฉะนั้นต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายให้ดี อะไรประหยัดได้ก็ประหยัด เพราะเราไม่รู้ว่าในอนาคตมีเรื่องไหนที่จำเป็นต้องใช้เงินก้อนใหญ่บ้างหรือเปล่านั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นระวังไว้ก่อนจะดีที่สุดนะ ฝันว่ารถชนด้านท้าย ควรมีเลขเด็ด 5 กับ 6 เลขนำโชค 65 96 655 956 ฝันว่ารถชนแต่ไม่เป็นไรคำทำนายฝันสำหรับความฝันว่ารถแต่ไม่เป็นไร เป็นความฝันที่ทำนายได้ว่าต้องมีเรื่องให้สูญเสีย มีปัญหารบกวนจิตใจ หรือสิ่งที่ทำให้เราต้องเป็นทุกข์ ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นเอง ขอให้มีสติเข้าไว้ ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท อดทน ระมัดระวังคำพูดแล้วจะดีขึ้นเอง ช่วงนี้อาจเจอปัญหาหนักหน่อย แต่จะผ่านไปได้อย่างแน่นอนค่ะ หลังจากนั้นเรื่องดีๆ จะต่อแถวเข้ามาในชีวิตเราเลย ฝันว่ารถชนแต่ไม่เป็นไร ควรมีเลขเด็ด 7 กับ 0 เลขนำโชค 06 70 990 709 เป็นยังไงบ้างคะกับคำทำนายฝันว่ารถชน หากทำนายฝันออกมาดีก็เชื่อว่าทุกคนจะเบาใจ แต่ถ้าความฝันของทำนายออกมาไม่ดีไม่เป็นไรเลยค่ะ เรารับคำนายมาเป็นตัวช่วยให้ใช้ชีวิตไม่ประมาทมากขึ้น แค่นั้นก็พอแล้ว ทีนี้ไม่ว่าจะฝันว่าขับรถชน หรือฝันว่าขับรถชนคนก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เราเชื่อว่าทุกคนรับมือกับทุกสถานการณ์ได้ดีเสมออยู่แล้ว ใดๆ คือเรามีเลขนำโชคมาให้ด้วยนะ ถ้าอยากเอาไปเสี่ยงโชคก็ได้เลยค่ะ